สวัสดีครับ ขออนุญาตพาส่องนะครับ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ ด้านมหาอำนาจนะป้องกันภัยนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้สติปัญญาของท่านไตร่ตรองดูแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบนะในเรื่องเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิกไปที่อื่นนะครับ ส่วนใครที่ ชอบและศรัทธานะฮะก็เชิญรับชมกันนะครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เป็นเสือ ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นเสือดำแล้วกันนะ เป็นเสือทองเหลืองเนี่ยแหละครับ ทองเหลืองรมดำนะ ขออนุญาตเรียกเสือดำนะครับ เป็นเสือแซยิด แปดสิบห้า นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธโมแห่งวัดเกรินกฐินนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือเพื่อนำปัจจัยรายได้นั้นสร้างแท่นเท้ามหาพรหมและช่วยเหลือวัดที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็จัดสร้างพระพุทธปฏิมากรปางถวายเนตรนะครับ หล่อด้วยทองเหลืองสูง ยี่สิบเก้า ศอก สร้างแท่นพระแล้วก็สร้าง เสาอโศกจำนวนสี่ต้น แล้วก็สร้างที่นอนที่พักสำหรับอุบาสกอุบาสิกาที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับ ได้นอนพักผ่อนกัน แล้วก็สร้างห้องประชุม แล้วก็ยังมีทำการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในบริเวณพุทธอุทยานที่วัดเกรินกฐินแล้วครับ รวมถึงการจัดการตกแต่งสนามหญ้าปลูกต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นสงบเย็นเหมาะกับการปฏิบัติธรรม และยังเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับญาติโยมที่ได้มาไหว้สักการะบูชาพระพุทธปฏิมาปางถวายเนตร ที่จะประดิษฐานเด่นสง่าณใจกลางพุทธอุทยานสถานปฏิบัติธรรมวิมลธรรมวัฒน์และยังเป็นที่สำหรับประชุมและจัดกิจกรรมสำหรับพระภิกษุสามเณรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้อยู่ยงคงด้วย ห้าพัน ปีต่อไปนะครับ เป็นเสือแซยิด แปดสิบห้า ของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธรรมโมวัดเกรินกฐินนะครับ เนื้อทองเหลืองรมดำ ขออนุญาตเรียกเสือดำเลยแล้วกัน เท่ดีนะจัดสร้างเมื่อปี ห้าห้า นะครับ จำนวนการจัดสร้างก็ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์นะครับ มีโค้ด มีหมายเลข ไม้ชมกัน สาม องค์นะครับ เป็นเสือรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมเห็นแล้วผมชอบนะเพราะว่า ตัวเสือเนี่ย เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะล่ำสันดีนะแล้วก็เป็นเสือดูแลเข้มขลังนะเสือดำ <laughs> เป็นทองเหลืองรมดำนะแล้วข้างหลังก็เป็น น่าจะเป็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนนะนะติดอยู่ด้านหลัง นะทำเหมือนของหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคทาวาสนะรุ่นหลังๆที่เขาสร้างกันมา ดูดีนะ แล้วก็มี มีโค้ดอยู่สองที่นะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรสีข้างนะสีข้างของเสือด้านด้านขวา มันจะเหลื่อมๆข้อพับกับหัวเข่าอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละของเสือผมก็เรียกไม่ถูกนะ เป็น ตอนแรกก็ไม่ดูไม่รู้หรอกว่าเป็นรูปอะไรอ่ะแต่ดูไปดูมาก็คือเป็นรูปหัวเสือเนี่ย ตอกไว้ที่ หัวเข่าด้านขวานะ นี่หน้าตาเสือก็เนี่ยน่ารักนะดูแล้วก็ไม่ได้ดุดันอะไรนะ เสือเชื่องอ่ะ <laughs> นะ บางตัวส่องไปเนี่ยเห็น เนื้อโลหะที่มันหล่อหลอมไม่เต็มอ่ะบางทีเป็นเนื้อพุนน่ะนะในนั้นน่ะ ในนั้นจะมองดูเหมือนเป็นอักขระ ก็ดูแปลกดีอ่ะในในตัวเสือนะเนี่ย ตามร่องตามผิว ของรูปหล่อเสือเนี่ยนะ มีการจัดสร้างเนื้ออื่นด้วยนะ เนื้ออื่น ในรุ่นนี้ส่วนพวกอักขระยันต่างๆเนี่ยเป็นเป็นมาในบล็อกก็คือเขาแกะบล็อกเนี่ยแล้วก็ข้างหลังนี่เขียนว่าห้ากุมภาพันธ์ ห้าห้านะแต่ว่าตัวนี้กพนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ ข้างล่างก็เป็นโค้ดเลเซอร์ ก็มีโค้ดวอถอนะครับ แต่วันนี้นี่ก็ยังตอกแบบว่า ไม่เต็มอ่ะตอกไม่เต็มตัวโค้ด ก็ให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นด้านหน้าแหละครับด้านหน้าเสือเสือน่ารักดีนะแล้วก็ดู สง่านะน่าเกรงขามดีนะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยอีกหลายรุ่นหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะที่มีที่น่าเก็บนะ นะแต่ว่าสำหรับ หลายๆท่านก็ไม่ไหวเหมือนกันนะที่จะเก็บไปซะทุกชิ้นนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งอ่ะนะมาให้ได้ เลือกบูชาเลือกเก็บกัน ก็เป็นเสือนะ อันนี้ผมไปบูชามาที่วัดเกรินกฐินเลยนะไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะ ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนดีเนี่ย ไปวัดเกรินกฐินดีไหมไปสมุทรสาครดีไหมอะไรเงี้ยก็นอนนอนอยู่ เหมือนมีเสียงอะไรคำรามอยู่บนหัวผมอะไม่แน่ใจว่าเป็นเสือหรืออะไรขู่ผมอะ ให้ผมตกใจตื่น ก็ได้สักพักหนึ่งอะก็ อาบน้ำแต่งตัว ก็ว่าจะไปที่อื่นแล้วไปไปมามาไปวัดเกรินกฐินดีกว่านะไปบูชาวัตถุมงคลของท่านนะไปหาเหรียญหาอะไร นะซึ่งเหรียญที่เราอยากได้นี่ก็หมดไปจากวัดแล้วนะไม่มีเสริมนะวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ก็คือหมดก็คือหมดอะ ไม่มีนะก็เหลืออยู่ไม่กี่รุ่นแหละ แล้วก็แต่ว่าบางอย่างที่เราอยากได้อย่างเหรียญ ชนะจนอะไรเงี้ยก็หมดไปแล้วนะผมก็ไปดูที่ตู้ข้างนอกตู้ที่เขามาเช่าวัดน่ะ ก็ราคาก็ค่อนข้างจะ สูงขึ้นมาหน่อยละนะก็ไม่ได้เอามาหรอก ก็เอาเสือของทางวัดมาดีกว่าราคาก็ราคาวัดน่ะเงินก็เข้าวัดเต็มๆอ่ะ นะ อันนี้ก็เป็นรายการที่น่าเก็บอยู่อ่ะเสือนะ ผมว่าดีกว่าเสือจิ๋วอ่ะเสือจิ๋วมันเล็กไปหน่อยนะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มัน ชัดเจนนะอะไรเงี้ย <laughs> ประสบเรื่องประสบการณ์นี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะ โอ้ยพร่ำเรื่อยเลยนะ ดูกันต่อแล้วกันอันนี้เป็นอีกองค์นะครับ โค้ดวอถอแล้วก็มีโค้ดหัวเสือนะ เนี่ยเป็นทองเหลือง แต่เขาดีนะทำเป็นรมดำอ่ะ ก็ดูดีอ่ะดูน่าเกรงขามดี ได้มาปุ๊บนี่เลี่ยมใช้เลยดีกว่านะถ้าไม่ได้เลี่ยมหรือเอาไปพกอะไรเงี้ย สีเสือดำ ผิวสีมันจะเปิดได้นะ รมดำแบบบางๆนะ ถ้าแบบว่า ลมไปเจอข้างนอกแล้วลมแบบดำปื้ดเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะถ้าดำขนาดดำเมี่ยมเลยอะไรเงี้ยนะอันนี้แบบรมดำบางๆนี่โค้ดวอถอเนี่ย ข้างบนก็เป็นนะโค้ดเป็นรูปหัวเสือนะ ในวงกลมอ่ะ แต่ว่าอันนี้หัวเสือเขากลับกลับหัวลงมาเนี่ยเขาตอกอย่างเงี้ยอันนี้ตอกไม่เต็มนะ อันนี้เนี่ยพลิกให้ดูหน่อยนะกลับหัวกันนะหัวเสือจะกลับหัวลงมา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวหรือองค์เนี่ยนะในการจัดสร้างสำหรับเนื้อนี้นะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ละครับ นี่เป็นวัดเกรินกฐิน นะตัวจมนะ อักขระ นามพาทะนี่ก็เป็น ไม่ใช่โค้ดนะเป็นเป็นอักขระที่อยู่ในตัวบล็อกเลยแล้วก็นี่เป็นเลเซอร์ หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยนะ ดูชัดเจนดีนะ เห็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนนี่ผมนึกถึง หลวงปู่ทวดเลยนะเมื่อกี้เป็นแบบว่าถ้าทำเป็น หลังเตารีดนี่ก็เข้าท่าดีนะอันนี้เป็นหลังเสือนะ ยอดเยี่ยมเลย วัดวันอาทิตย์ค่อนข้างจะเงียบนะวันนี้ไปวันที่ไปเนี่ย ก็มีงานบวชด้วยมีงานบวชพระด้วยนะครับ วัดเกรินกฐินนะ ดูดีอ่ะนะดูเสือ น่ารักดี อันนี้ตอกแบบว่าปิ่มๆอ่ะ เกือบจะไม่ติดนะโอ้ ติดมาหน่อยนึงอันนี้ก็เป็นหัวเสือ เนี่ยขยายให้ดูหน่อยแล้วกันนะนี่ ประมาณนั้นล่ะครับเป็นหน้าเสือ เนี่ย เนี่ยมันกลับหัวอยู่นะ จากการที่เขาตอกมาโค้ดเขากลับหัวอยู่นะ นี่อันนี้กลับหัวให้ดู ก็เป็นลักษณะหน้าหน้าเสือ นะ อันนี้อีกองค์หนึ่งนะอันนี้ตอกแบบว่าตอก แรงเยอะหน่อยอ่ะ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่งไม่ค่อยชัดแต่ว่าโค้ดวอทอนี่ก็ ค่อนข้างเกือบจะ เต็มที่อ่ะนะก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เอามาให้ดูสามองค์นะครับเสือแซยิดแปดห้าจะสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์คลิกกันเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ